นี่ครับ รถด่วนมาเป็นถุงๆ เลย ยุบยับยุบยับ กิโลเท่าไหร่ครับ อันนี้จิ๊นเนี่ยครับนี่ จิ๊นหมูป่านะกะ
หมูป่าค่ะ
อ๋อ ลนควันเนาะ ต่อหัวเสือ ต่อกิโลเท่าไหร่ครับนี่ ฮะ 670 โอ้ ยังดิ้นดุบดับดุบดับเนาะ ต่อใหญ่มาก กิโลละ 670 บาท สนใจไหมพี่สุรัตน์ นี่ครับเป็นเห็ดหูหนู ลูกชิด โอ้ นี่รถด่วนเนาะ รถด่วนนี่ขายได้ครับนี่
โล 500
อันนี้มันได้ลวกเลยครับ
ยัง
กิโล 500 บาท
เอาไปกันลูก แล้วแต่
เดี๋ยวผมเดินดูก่อนเนอะ โอ้ อันนี้ตัวอะไรเอ่ย นี่ครับ ต่อเยอะเลย ต่อหัวเสือ หัวปลี หน่อไม้ นี่ครับ รถด่วนมาเป็นถุงๆ เลย ยุบยับยุบยับ
เอาใส่ เอาใส่ให้มัน
เต็มเลย
นี่มัดใหญ่ เอาใส่ให้ถึงสอง
หวายครับ หวายเยอะมาก เดี๋ยวต่อ อันนี้อะไรเอ่ย ได้ไปกระรอกเนาะ
มัดแต่นี่หวายนี่ มัดแต่นี่
รถด่วนเยอะ อันนี้จิ๊นเนี่ยครับนี่ จิ๊นหมูป่านะกะ
หมูป่าค่ะ
อ๋อ ลนควันเนาะ
โอ้ ขาดอีก 2 ขีดนะ
นี่รถด่วน
เอากระมังเนี่ย ตัดเลย
รถด่วนนี่กิโลเท่าไหร่
กิโล 500
เอ้า กิโล 500
อันนั้นพ่ออ้อที่มีดิ
กระรอก
เนี่ยพี่
หมูป่า
ไม่จบนะ
นี่หมูป่าเนาะ
หมูป่า
กิโลเท่าไรหมูป่า
กิโล250
อ๋อ250
อ่ะเจ๊ก็เสียแล้วมั้ย อ่ะลินดาก็ลินดามาเจ๊ก็เสีย
อันนี้เป็นกระรอกครับเอาไปเอ้อหลามนะ กระรอก
จับมา เขาจะมาเลยมาตั้งตาหายหายเปิ้ล อะไรเป็นตัวนี่
แม่ค้าขาย รถด่วน เนาะ
มีมาได้หรอ
โอ้เจ้านี้ต่อสดมากเลย ยังขาวๆอยู่เลย
มีคนมักกินบ่คนมักกินนะแต่มักกินแล้วก็ค้า สร้างมันซื้อข่าว
ไม่ว่ามันก็เหมือนไข่ผึ้ง
อันนี้ เป็นแม่มาแล้วนี่
นั่นตายแล้วก็สีดำ
ตัวแบบนี้น่ะเอาไปนึ่งแล้วก็
ผ่า
บีบเอาขี้มันออกมายังกินได้
นี่ครับศิลปะในการขับเรือ ตีโค้งมา น้ำเชี่ยวน้ำแรง ตีโค้งไปตัวยูมาครับแล้วก็มาจอด อย่างสวยงาม
ส้มถ้วยเจ้า
ข้าวปุ้นเนาะของผมก็ข้าวปุ้นเนาะ
ข้าวปุ้นหลายคนเขาจะฮ้องข้าวปุ้นเจ้า
แต่ผมสั่งขนมเส้นเนอะ
มันจะกินข้าวปุ้นกันละก้า
<laughs>
มาสั่งขนมเส้นมาแล้วจะ
นี่ขายถ้วยอะไรครับ
40 บาทค่ะ
10 บาท
อ๋อนี่เป็นซ่ามันเจ้าเขาฮ้องว่าซ่าขนมเส้นนี่เจ้า หลายคนเขาฮ้องซ่า
ตลาดนัดที่นี่ ใหญ่มากเลยครับ อันนี้ครับข้าวปุ้น บ้านเราเรียกขนมเส้น <laughs> ใส่ผักเข้าไป ดู ไส้อั่ว ไส้อั่วม้ง
ลองชิมดูก่อนได้พี่
ได้ เดี๋ยวพี่ลองชิมดู
นี่แบบเผ็ดเนาะ
ไส้อั่วดอยจะออกเค็มๆหน่อยนะพี่
แล้วเค็มๆอ่ะ
ครับ
ต้องกินกับข้าวเนาะ
ไม่เผ็ด
<laughs> ครับ ชิมเพื่อให้รู้เฉยไม่ซื้อไม่เป็นไรพี่
ลองชิมดูก่อนเผื่อเห็นจะแปลก
ไส้อั่วหมูม้งเนี่ย ยาวใหญ่
มันเป็นไส้หมูแท้ค่ะ ขนาดไส้มันเลยไม่เท่ากัน
อ๋อ
มันจะมีเล็กใหญ่แล้วแต่
ทำมาจากมือล้วนๆ
ค่ะหมูล้วนๆเลยค่ะ
ทำเองเหรอ
เป็นไส้อั่วดอยค่ะ ไม่ได้มีเครื่องเทศเยอะ
ลำก่อน
ลองชิมดูก่อนนะ
อันนี้ ร้านนี้ลำก่อน
ชิมเพื่อให้รู้เฉยๆพี่
ไม่เคยกินแต่ชิมดู
มันเป็นอาหารพื้นบ้านของคนดอย ส่วนมากลูกค้าก็จะเป็นคนม้งเนาะ
เดิมตั้งนาน
จ้า
อันนี้มาจากเผ็ดน้อยร้านสุดของเผ็ดน้อยของขึ้นชื่อจากทางนู้นเลยค่ะ
อร่อยไหมครับเฮีย
แล้วแต่คนชอบนะ
ก็แล้วแต่ชอบเนาะ
ครับ
ถ้าวิเคราะห์ก็คล้ายๆไส้กรอกเนาะ
โอ้
ประมาณนั้น
แต่จะออกเค็มไว้
เดี๋ยวพี่ชิมยัง
ใส่ปากให้ไหม
มาเที่ยวทั้งทีก็ต้องชิมของแปลกๆหน่อยพี่
อืม
มาจากไหนกันคะ
เชียงใหม่
อ๋อเชียงใหม่
มีขิง
ใช่ครับของเราจะมีขิงของเราจะมี
รสชาติ เค็มๆกับข้าวเหนียวเนาะ
แต่ว่าเป็นตัวเต็งของที่นี่ก็ได้นะเนี่ย
ข้าวเหนียวหม้อขนาดเนาะข้าวเหนียวฮ้อนๆนะ
ข้าวเหนียวก็มีนะ
จ้าเยอะแต่ว่าเฮ้ยแต่ว่า过来。
นี่ลงเต็ก
你家你们家哦？
รบกวน
这过啊，你过去嘛？
ยอปุ๊บไปเจอเราไปเมืองยงไปจะมาดอกบัวก็ที่จะหลับมั่วซะ อยากเจ้า
ได้จ้า
เจ้า
ได้เจ้า
ไอ้รุ่นท่านดีดีอ่ะ
เออท่านยังเดินละ เอาไว้เนาะ
ตลาดนัดบ้านแจมป่องครับ ใครมีโอกาสลองมาเที่ยวซื้อของดูนะครับ ของป่าเยอะมาก สายป่านี่เรียนเชิญเลย โซนฝั่งขวาเนี่ยนะครับ เป็นสินค้าที่มาจากสปป.ลาว ราคาไม่แพงครับ หมูป่ากิโล200พี่สุทัศน์ได้อะไรบ้างครับ มาเที่ยว
ไส้กรอก
ไส้กรอกม้ง โอ้โห อันนี้ไส้กรอกนี่อร่อยครับ
อร่อยกินมาละ
รับรองติดใจแน่ แล้วก็ได้นามบัตรด้วยใช่ไหม
บัตรด้วย สั่งออนไลน์ได้
เดี๋ยวส่งถึงหน้าบ้าน เฮียหลีได้อะไรมาบ้างครับ
ผลไม้ import
import
จากประเทศเพื่อนบ้าน
โอ้โห แล้วฝั่งนี้
รถ
ด่วน
รถด่วนในกระบอกไม้ไผ่
อันนี้โปรตีนอย่างดีเลยครับ